นี่เพื่อนๆไอรีนมีอะไรจะโชว์นะคะ เมื่อวานไอรีนเพิ่งปลูกต้นมะม่วงไปนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ต้นมะม่วงจะสามารถ ใช้ชีวิตอยู่ที่ <laughs> แคชเมียร์ได้ไหมนะคะ อันนี้เป็น มะม่วงนะคะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ มะม่วงสุกที่ไอรีนทานไปนะคะ แล้วไอรีนก็เก็บเมล็ดนะคะ ไปฝังดินไปบ่มดินไว้นะคะ ตรงสวนหน้าห้องครัวนะคะ แล้ว น้องก็ผลิต้นออกมาแบบนี้นะคะ ไอรีนก็เลยเอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่า มะม่วงจะสามารถมีชีวิตอยู่ที่แคชเมียร์ได้ไหมนะคะ นี่ก็ใกล้ winter แล้วด้วยนะคะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะรอดนะคะ หิมะถล่มก็คงจะตายนะคะ ส่วนต้นตะไคร้ของไอรีนก็ ตายไปหมดแล้วนะทุกคนนะ ไม่รอดนะคะ นี่บวบแคชเมียร์ ใหญ่มากๆเลย มะเขือเทศเยอะมากทุกคน นี่นะคะบวบ บวบลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไอรีนสังเกตนะคะ แทบทุกบ้านนะที่มีพื้นที่ มีสวนหน้าบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกบวบชนิดนี้กันนะคะ เพราะว่าเวลาเราผ่านบ้านผู้คนเนี่ย เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เราก็จะเห็นต้นบวบเนี่ยเลื้อยตามรั้วนะคะ บ้านของ ชาวบ้านนะคะ ก็แสดงว่าคนแคชเมียร์คนที่นี่นิยมกินบวบแบบนี้ แล้วก็นิยมปลูกบวบชนิดนี้นะคะทุกคน ส่วนมะเขือเทศก็เก็บทุกวันก็เจอทุกวันนะคะทุกคนมะเขือเทศสุกนะ เต็มตะกร้าไปหมดแล้วนะคะ ในห้องครัวก็ทานกันไม่ทันนะคะ ไอรีนก็เอามาทำเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวไว้ไอรีนจะลงคลิปให้ดูนะคะ วิธีการทำซอสมะเขือเทศของไอรีน ไว้กินกันในครอบครัวนะคะ วันนี้อากาศที่แคชเมียร์ร้อนมากๆเลย แดดแรงมากๆเลย นี่เป็นต้นสะระแหน่เนาะเป็นต้นมิ้นท์นะคะ คุณพี่ซักจีลานะคะ แนะนำให้ไอรีนนะคะ นำใบมิ้นท์นะคะ ไปทำผัด กะเพรานะคะ ใช้แทนใบกะเพรานะคะ เดี๋ยว ไว้วันหลังไอรีนจะลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำเมนูอาหารให้ไอรีนนะคะ ส่วนลูกทับทิมก็ ดกมากๆเลยนะคะต้นนี้ วันก่อนไอรีนลองเก็บไปกินดูนะคะ สรุปยังไม่สุกนะคะ เม็ดข้างในนะคะ เมล็ดข้างในยังไม่เป็นสีแดงเนาะ ยังเป็นสีส้มสีชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ก็ รสหวานอยู่นะคะ คงต้องรอสักพักค่ะทุกคน วันนี้พาชมสวนในบ้านนะคะ ต้นข้าวโพดที่น้องแนนให้มานะคะ ข้าวโพดเมล็ดสีแดงก็ เริ่มโตแล้วค่ะ โตไวมากๆที่คุณลุงนำมาปลูกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมต้นกะเพราที่คุณลุงนำมาปลูกตรงนี้ เป็นกะเพราแดงนะคะ น่าจะเป็นกะเพราแดง ใบกะเพราแบบนี้หอมนะคะ จะหอมกว่าใบกะเพราขาวนะ ไอรีนคิดว่าแบบนั้นนะ นี่นะคะ หอมมากๆ ชื่นใจทุกคน นี่คุณลุงนำมาปลูกตรงนี้ให้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นสเปนิชนะคะ ใบปลักปลัก ใบปลักของคนแคชเมียร์นะคะ คนแคชเมียร์นิยม ทานกันมากๆเลย ทุกคนเห็นภูเขาลูกนู้นไหม ไอรีนชอบมากๆเลยนะคะ ช่วง winter เนี่ยเราจะเห็น หิมะนะคะ ปกคลุมภูเขาลูกนั้นนะคะ ขาวโพลนสวยงามมากๆ โอเค วันนี้พาชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ